2jhandmade Knitting และ Crochet กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ 2jhandmade Knitting และ Crochet กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูอุปกรณ์ที่ใช้ถัก knitting นะคะ มีสอบถามมาเยอะมากนะคะว่าใช้เป็นยี่ห้ออะไรนะคะ อันนี้เราจะใช้ยี่ห้อนี้นะคะ เรามาดูข้างในกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้จะเป็นกล่องที่กระเป๋านะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์งานถักนะคะ อันนี้นะคะจะมาเป็นชุด เข็มจะมีไล่ตั้งแต่หมายเลข2นะคะ 2 3 4 5 5นะคะ 6 7 8 9นะคะ แล้วก็ 10 อันนี้10นะคะ อันนี้จะเป็น 10.5 แล้วก็ 11นะคะ 13 ใหญ่สุดของอันนี้จะเป็น 15นะคะ แล้วก็จะมีสายนะคะ 3 สายสำหรับถักเสื้อนะคะ เราก็จะใช้สายยาวที่สุดนะคะ อันนี้สำหรับเสื้อผู้ใหญ่นะคะ ก็จะมีเกลียวหมุนนะคะ แล้วก็จะหมุนใส่อย่างนี้นะคะ โดยสามารถเปลี่ยนหัวไม้ได้นะคะ อันนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่หลักพันนะคะ อันนี้ทางร้านซื้อมานานแล้วนะคะ ถ้าไงเพื่อนๆลองไปเช็คดูได้นะคะ ถ้าเกิดว่าทำจริงจังหรือว่าเน้นถักเสื้อนะคะ อันนี้ตัวนี้ใช้ดีนะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนหัวไม้ได้หลายขนาดนะคะ ถ้ายังไงก็ลองดูนะคะ เดี๋ยวทางร้านจะแจ้งขนาดของหัวไม้แต่ละขนาดไว้ให้นะคะ